สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่องของพี่ประภาสบรรณานะครับ วันนี้มาพักผ่อนกันอยู่ที่ อ่ารีสอร์ทแสงสีนะครับ รถรีสอร์ทแสงสีราคามาตรฐานรถเซลมาพักกันเยอะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เก่าเวลาเดิมของพี่ประภาสนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายทำคอนเทนต์ก็จะมีกับข้าว อ่าแล้วก็จะมีอ่าน้ำชาเล็กๆน้อย แม่ครัวกำลังทำอยู่ครับ ตอนนี้ทำเป็นเมนูของ อ่าเนื้อนะครับ
อ๋อวัน <coughs> วันนี้มาเจอกันเนี่ย
ครับมาเจอกันครับวันนี้
โอ้มาเจอกันโอ
เจอ้ ก็เลยก็
เอ๊ะทำไมดูรู้สึกว่าหน้าตาทำไมอิ่มเอิบดูโลเราทเวช่วงนี้เว้ย
เออมัน
ไม่ได้เจอหน้ากันนานน้องน้องชายเนี่ย
มันก็ธรรมดาแล้วครับ
นะ
เนาะธรรมดาแล้วเนาะ
ไปทำอะไรมาเนี่ยไปทำ baby face มาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ดอกถ้าว่าเจ็บเยี่ยวเนี่ยผมก็จะพาไปขึ้นสปีดโบ๊ทดอก
อืมอืม
เออคนนั้นไม่เจ็บเยี่ยวก็ <laughs> อยู่ที่รีสอร์ทเนาะ
<laughs> เนี่ย
เออครับ
โอ
เออครับช่วงนี้ก็หน้าตาดีนิดหน่อยแล้วก็
้
ดูแตะข่าวแตงโมกันเยอะไงเออแล้วก็แล้วแล้วก็เอาหน้าตานิดหน่อยไงพอเราเป็นไฮโซ
อ๋อ อ๋อครับผม
<laughs>
วันนี้เราก็มากันหลายคนเนาะอันนั้นใครนะ
ครับ อ่าสวัสดีครับคุณเดิมครับผม
อันนั้น อันน้องประสิทธิ์
ครับสวัสดีครับ
เออวันเออจากตะโกน้อย
กูน้อยครับ
อ่า ครับ อันนี้เราก็มาพักอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็
วันนี้ก็ ออเดิร์ฟชุดแรกครับเอ่อ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่า
เอ่อ กุ้งครับกุ้ง
เสียปวกแล้วก็เสีย เขียดเสียประสิทธิ์นะครับ
เอ่อ
ที่อ่าดูแลพี่ๆเชื่อๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย อ่ารู้ตั้งแต่ฉีดไฟเซอร์เข็มสองเข็มสามมานี่รู้สึกว่า
เริ่มจริง
อ่ารู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเลยครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มา
เออกับกับข้าวอยู่ด้านหลังอีกเด้อครับ
ครับ โอ้กับเขาวอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ข้าว ครับมีต้มปลา มีทอดปลาหมึกตำน้ำพริกปลาทูแล้วก็เป็นไข่ อ่าทรงเครื่องครับไข่ทรงเครื่อง
อ๋อไข่ตรงเครื่อง
ครับบ้านนี้ก็เรียกว่าไข่สะอื้อแหละครับไข่ตุ๋น
นะโอ้ครับผม
ไข่ทรงเครื่องนะคือทุกวันนี้ทำง่ายครับ
เนาะ คุย คุยกันสบายๆเนาะ
ใช่สบายสบายสบายครับ
อ่าช่วงนี้คุยกันสบายๆกับเจ้าปวก
ครับ
อ่า
โกโกวา
เจ้าปวกโกโกวา
ครับ
อืม
ก็เหมือนที่แล้วก็ลำบากอยู่ครับเพราะว่าขนาดดารายังตายเนาะไอ้เราแค่
อืม
อ่ามวลชนธรรมดาเนาะครับ เดือนที่แล้วมันก็เดือนกุมภาก็คือว่า กุ้มใจจังก็ได้กุมขมับอ่ากุมภาพันธ์กับพันแข้งพันขา
อ่า
แต่ว่าพอมาเดือนใหม่ก็คือมีนามีแน่ๆ
อ่า อ่ามีแน่ๆอ๋อครับผม
อ่า เมษาไม่มีทางแย่
อันนั้นอีกคนนึงครับนั่น อ๋ออันนั้นน้องจัมโบ้สวัสดีครับยังเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนแม่ไหม อ่า
สวัสดีครับ
เออ น้องจัมโบ้นะครับเนี่ย เป็นคน
ถ่ายไปครัวอะไรเนี่ย
คนทำกับแก้ม ครับ
เจยุ่งเจยุ่ง ทำกับแก้ม
อืมเจ๊ยุ่งทำกับแก้ม
กดได้ยกนะกดได้
โอ้ โทษครับ โอ้นี่ครับโอ้กับแก้มอันนี้ฝีมือ
จากราชบุรีครับจากราชบุรี
ฝีมือฝีมือจากราชบุรีนะครับนี่โอ้แม่ครัวคนสวยของอ่าเสียเกียรติน้องประสิทธิ์ อืม ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ ยุ่งค่ะ
อ๋อชื่อชื่อชื่อยุ่งค่ะ ครับ
อันนี้ช่องยูทูบ
ครับผม
เล่นกล้องไม่ถูกเลย
เล่นกล้องไม่ถูกเลยเนาะ เป็นไงช่วงนี้สบายดีเสียเกียรติ
สบายดีครับพี่
อ่าคุยกันพูด
ครับ
อ่าไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ครับหลายปีแล้วพี่
หลายปีแล้วเนาะไม่ได้เจอกันเนาะ
เพิ่งได้นี่แหละ
อ่า
นี่กับแก้ม
ก็ดีใจก็อ่าน้อง ด้วยเด้อน้องชายด้วยที่อ่ามีครอบครัว อืม ขอไอ้นะผัวเขาว่าไงในฐานะผู้รักผู้ใหญ่ก็ต้องบอกขอให้ครองคู่อะไรนะ เอ่อถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร
อันนี้เป็นอ่าอ่าเฮเมียนี่เป็นเป็นหัวนาคผัวเป็นหัวนาคก็ได้แต่ว่ามันอยู่ในนาคตัวเดียวกันมันก็อยู่ได้
อ่า อ่า
อ่าคนหนึงเป็นเป็นเป็นไฟคนหนึงเป็นน้ำมันดับกันก็อยู่ได้ใช่ไหมเค
ครับ
เออนั่นแหละ
นะอย่าลืมไปนะจะบอกให้
ใช่กันก็
อันนี้อะไรล่ะนี่ อันนี้อะไรล่ะไอ้
โสดครับ
โสดนะ
<laughs>
พร้อมหาคู่
โอเค
เนื้อคู่
ครับ วันนี้ก็อยู่กันสี่คันนะครับผมอยู่กันสี่คันพอดีน้อง มาหาสามคันครับปกติก็ โอ้น้องยุ่งเนาะอืม สาวราชบุรีคนสวย โอ้ได้เมียงามด้วยน้องชายนี่ อี ดีด้วยเนาะ ว่าไงจะบอกเอง
แต่คีรีแต่ผมคนเดียวนี่แหละ แต่
<laughs>
คนอื่นว่าผมขี้เหร่ผมไม่เครียดนะถ้าว่าเมียผมว่าผมขี้เหร่ผมก็จะเครียดอยู่ดอกแต่ว่าเมียบอกว่า มึงจะมาแย่งกูเด้อ กูหาได้ขนาดนี้แล้วคุณเด้ <laughs> อืม
อ่า เนี่ย เออ
ตามสบายสไตล์ช่องประภาส พี่ประภาสบรรณานะครับเออการอยู่การกิน บ้านเรา ก็ไม่มีอะไรมากมายครับพวกน้ำพริกปลาทูที่เราเคยกิน อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์ด้วยนะครับช่องเอ่อเพื่อคนบ้านเรา
สับตะไคร้สับข่าใบมะกรูดด้วยเปล่า
อ่า ช่องบ้านเราต้องสนับสนุนกันด้วยครับ
อืม ครับ
อ่าครับ
ที่ได้
อ่า กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเพื่อรับอ่าแชร์
อืม
คลิปใหม่ๆของของพี่ประภาสด้วยครับ
อื
เออผมผมก็แชร์เป็นส่วนหนึ่งแหละครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องแชร์กันหลายๆเออ มันก็จะได้ดังสักหน่อยก็ยังดีให้มีเป็นชื่อเสียง กับคนบ้านเรา นะครับ ในเรื่องอาหารการกินนี่เป็นท้องถิ่นบ้านเราครับง่ายๆ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายเนาะช่วงนี้ก็พูดคุยแบบเป็นครอบครัวเนาะเป็นแบบพี่ๆน้องๆเนาะ
ครับครับเป็น
ทำกับข้าวกินกันอ่า <coughs> สอบถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ใช่ครับเออมาเจอนานๆทีมาเจอกันก็เออ
อืม ไหนได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี่ซื้อหมาพิทบูตัวหนึ่งนี่
ครับซื้อหมาพิทบูตัวนึงครับพอดี้
โอ ซื้อ
เอ่อ
ซื้อให้เมีย
เมียอยากได้ดาลูกก็อยากได้ดาพอดีก็ไปเจอราคา
โอ้
พอฟังครับ
โอ้หกพันเขาลดให้แล้วสามพันห้า
ครับก็เลยเออก็จะเอาไปประงบประงมเอาแล้วครับเออเออมันได้มาหน่อยๆดา
อ๋อ อ๋อไปผมผมผมมองเนาะ อ่า
เลี้ยงมันที่ได้ไม่ไม่ให้มันดูนะครับให้มันน่ารัก
แน่
ครับเลี้ยงให้มันน่ารัก
เอาเอาไปไว้กัดกับใครเนาะเนี่ย
ว่าจะจะเมียแทนผัว
แม่ <laughs> จักเมียที่รักหมามากกว่าผัวหรือผัวที่รักหมามากกว่าเมียก็ไม่รู้
อ่า
เออนี่ครับนี่ครับช่องพี่ประภาสนะครับก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนี่แล้วก็มีอะไรแล้วก็จะมา อ่าแจมนำเสนอกันครับเออ
ครับ
มีกับกุ้งกับเขาแบบบ้านพื้นบ้านเรา เออ
พี่ลองชิม ได้
ต้มปลามีไข่กับทอดไข่
อันนี้เชฟจัมโบ้นะครับ ช่วงนี้ก็ อุดมสมบูรณ์อุอุ่น อืม
ลงพุงมาแล้ว
เอาแหละค่อยๆต่อสู้ไป
บางทีน้องเขาก็อดอยากแต่ว่าปากเขากับมันแผลบอยู่นะ
<laughs>
ผมก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรดอกเด้บางทีเขาว่าเขาอดอยากเนาะแต่ว่าปากเขามันแผลบแสดงว่าเขาก็ต้องกินดี
อ่า
นี่ยังกิน
อ่า
ใช่กินดีใช่ กับฝากพี่น้องเพื่อนซิลทุกคนนะครับในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดก็ดีอ่า เราก็ต้องสู้ไปให้มันผ่านครับมันถึงว่ามันจะติด
อ่ะ
มันติดง่ายแต่มันก็หายเร็วนะครับเราจะไปกลัวกันเป็นกำลัง
จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
อ่า
ใจ
ให้ทุกคนเลย
ให้ทุกคนนะครับเพราะว่า
ครับ
เดือนที่ผ่านมาก็ย่ำแย่นะเดือนนี้มีนาทุกคนก็ต้องมีแน่ๆใช่แล้วก็เดือนเมษาทุกคนก็ไม่มีทางแย่
ครับ
มันเป็นตามปีครับมกรานี่ก็
ถือบุหรี่ลงหน่อย
มกรานี่ก็ทำตัวสกปรกโสมม
อืม
อ่ากุมภาก็กุ้มใจจังไงกุ้มใจจังมั่งเออพันแข้งพันขาที่ชักอันนู้นก็
อืม
ดึงไม่กินไม่เข้าคายไม่ออกพอพอเดือนนี้กับมีนาผมว่าทุกคนต้องมีแน่ๆ
อืม
เออ
ให้กำลังใจคนที่เป็นโควิดด้วย
อ่าใช่คงจะเป็นโควิดนะครับมันไม่ใช่โรคที่รุนแรงครับเมื่อก่อนมันมาเป็นอ่ะ
ร้ายแรง แค่สิบสี่วันเราก็ผ่าน
ก็อ ก็อดซิลล่าเดี๋ยวนี้มันก็เหลือเป็นแค่อ่า อ่าลิงน้อยๆครับถ้าเป็นเป็นคลื่นสึนามิทุกวันนี้ก็เป็นแค่คลื่นแค่สองเมตรครับ
อืม
ก็ติดติดง่ายหายเร็ว
ครับ
ครับดูแลสุขภาพตัวเองทุกคน
อืม
ครับอย่าประมาทครับใส่แมส
ราศีจับมาเลย
ครับ
นี่ราศีจับอยู่หน้าขาวหล่อใช่ไหม
เออ
<laughs> โอ้โห สมพอเมียหลักเมียหลงนี่ดอก นี
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับเพื่อนซิลเพราะว่า
่ อืม
จะให้เราไปตัดอ้อยแล้วก็คงทำไม่ได้
อ่า
อ่าใช่ ถ้าเราทำงานแบบนี้แล้วก็ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ทั่วๆกันไปวันได้ไม่ได้เนาะพี่เนาะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะเออวันนี้ก็พอได้ อ่ากินก้อยกินลาบอยู่
อ่า
ครับเออแต่วันมันมันกว่านี้ก็อาจจะมีหมูกระทะมีอะไรต่อไปเนาะ
อ่า
สำหรับช่องพีประภาก็อ่าติดตามช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเออ
ครับ ครับ
จะได้สื่อสารถึงกันไงครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็
เออ
ครับอันนี้ก็คือถ่ายเห็นบรรยากาศอยู่กับน้องๆครับ อ่า
วันนี้ก็จะ เสนอเมนูกุ้งนะครับเออเพราะว่าวันนี้วันพระด้วยครับ เนื้อมันก็
เรือมันจะหายากหน่อย
หายากหน่อยนึง
เคลียร์เป็นไงคิดถึงคิดถึงอบตเอสเนาะจะก็อยู่ไงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ โอ้ก็อยู่ตัดอ้อยอยู่พี่
ตัดอ้อยเนี่ย
ครับ
โอ
นี่กำลังเคลียร์งานเค้ลียร์เครื่องอ้อยของเขาอยู่
แน่โอ้
ครับ
รับไอ้ ไอ้รถพ่วงเนาะเฒ่าแก่รถพ่วง
ช่วงอยู่
เออฝากไปฝากคิดถึงไปยังเสียเอสดึงเด้อตะโกนน้อยน่ะ
<laughs>
อีกไม่กี่เดือนมันก็จะมาแล้วมา
ครับครับเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวไม่มา
เออ
แน่
มันก็มาอยากออกมาขายอยู่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ว่างงานเนี่ยผมเรียกมาเคลียร์งานเคลียร์
ครับผม ครับครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ อ่า ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เห็น อ่าพอ ก็อ่ะเจ้าปวกฝากฝากด้วย
ครับ ก็ฝากนะครับมีมีงานการแสดงครั้งใดขึ้นเมียเก่าย้ายเมียเก่าเอาผัวใหม่เอาเสาลงหลุม ก็อย่าลืมพวกเรานะครับในเรื่องกับข้าวกับน้ำเออ
เกิดทำงานที่นี่
จะไปตุ่มโฮม อะไรหรือว่าเป็นรถแห่หรือว่าจะเป็นการแม่ครัวหรือว่าช่วยอะไรได้เออเตากระทุ่งกระทะขูดหมูขูดหมูล้วนไก่ เออเราก็จะไปช่วยได้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องพี่ประภาสนะครับ เออกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าช่วยแชร์ต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้องเพื่อนซีลและพี่น้องชาวบ้านนาและพี่น้องทุกสถานที่นะครับ อ่าถ้าได้เจอคลิปนี้ของพี่ประภาส ช่องบรรณานะครับก็ช่วยแชร์ให้กันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ